วันนี้เรียกว่าเสร็จงานแล้วนะฮะ แล้วก็ น่าจะได้เวลาที่จะต้องไปพักผ่อนแล้วนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยก็ทำงานแน่นๆทุก ผมใช้คำว่าอะไรจันทร์ถึงจันทร์เนาะนะครับ แล้วก็ทุกๆวันศุกร์เองก็จะมีเวลาที่ต้องใช้คำว่าไป hang out กับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนัดรุ่นพี่ไว้ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งฮะ ต้องเป็นชุดที่ ดู relax กว่านี้หน่อยนะครับ หลังจากอ่านข่าวเสร็จเนาะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันแล้วเดี๋ยวไปเจอข้างหน้าครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปไหน เดี๋ยวไปติดตามไป มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางฮะ เพราะว่าหลังจากเลิกงานเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก2 ทุ่มตรงนะครับ ซึ่งร้านที่ผมจะไปเนี่ยมันก็ต้องใส่ชุดหรือว่าแต่งตัวที่มันดูสบายๆแบบนี้แหละนะครับ เพราะว่าผมเน้นในเรื่องของความ relax นี่เป็นชุดปกติของผมนะฮะ ปกติผมก็ใส่ชุดแบบนี้นอนอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับ CB650R ในวันนี้ Neo Sport Cafe กับ Distinguished Gentleman Nasty Motor in Trend Cross กับ CB650R ถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันครับ วันนี้ขี่ในเมืองเนาะขอแบบสบายๆ Open Face นะ ได้เห็นหน้าหล่อๆหน่อย ไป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  แพมแพมดูไม่ค่อยเซ็ตอีกแล้วนะครับ นี่เป็น stop แรกนะครับของวันนี้คือต้องบอกว่าหลังจากทำงานมาทั้งวันนะฮะก็ต้องใช้คำว่าเป็นช่วงเวลา hang out ซึ่งแน่นอนครับศูนย์หน้าของวงการ hang out ของผมเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลูกพี่ของผมเอง ลูกพี่สวัสดีครับผมนะอยู่กับพี่บูมนะฮะนี่พี่บูมโคปิซิโน่นะครับก็วันนี้โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ไป hang out เนี่ยเวลาที่ผมหนีครอบครัวมา ก็จะมาหาข้าวกินเนี่ยก็จะเป็นพี่บูมโดยตลอด วันนี้ทำไมพี่บูมถึงชวนมาร้านนี้พี่ผมถามก่อน
มันก็อันดับแรกเลยร้านพวกกันก่อน พักพวกกันเราต้องโปรโมทพักพวกกันก่อนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับผม
ครับผม
นะครับคือจริงๆจุดเริ่มต้นจริงๆวันนี้ตั้งใจมากินหมูแดงเพราะว่าเห็นว่าเจ้าของร้านเนี่ยทำหมูแดงอร่อยมากเป็นหมูแดงสไตล์ฮ่องกง
ใช่ครับเจ้าของร้านเป็นคนห้องลูกครึ่งไทยฮ่องกง แล้วก็อร่อยที่สุดในจตุจักรแล้ว
ในจตุจักรแล้ว
ใช่
นะครับไม่ใช่เพราะมีร้านเดียวนะแต่มันอร่อยจริงๆ
อร่อยจริง
แต่ว่าวันนี้เรามาไม่ทันหมูแดงหมด
ๆหมดใช่ฮะ
นะครับเราก็เลยต้องสั่งอย่างอื่นกินเอาแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย
3 ทุ่มเองฮะหมดแล้ว แต่มีเมนูอื่นที่เป็นเมนูฮ่องกง
ครับผม
จากแท้ๆมาเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวไปด้านบนกันนี่เป็น
ใช่
rooftop bar นะชื่ออะไรพี่
กากีนังครับ
กากีนัง Craft Beer Bar and Restaurant ครับคือจริง rooftop มันมีเยอะนะแต่ว่า rooftop ที่ดูเป็น character ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็ไม่พลุกพล่านมาก นะครับก็ที่เนี่ยผมว่าโอเค แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสาวๆที่นี่เขาก็จะทรงดีด้วยนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปด้านบนกันไป
ชั้นล่างสุด กับชั้นสองพี่สาวดูแลเป็นพวกส่วนคาเฟ่ร้านอาหาร
อ๋อ
เบรคฟาสต์ตอนเช้า รุ่นแม่เขาสะสมของเก่ามา
อ๋อ
ส่วนชั้น บนสุด rooftop เป็นบาร์นี่คือของน้องสาว
ของน้องสาว
ชื่อทับทิมมาโอเค
คุณทัพทีม
ใช่ก็จะมี
เดี๋ยวไปเจอทัพทีมคุณด้วย
บาร์
ไปฮะไปฮะ
Welcome drink ค่ะพี่
โอ้ขอบคุณมากฮะ
สวัสดี
คือก่อนที่จะไปเริ่มต้นอาหารเนี่ย hang out สไตล์แบบท้องจุกๆเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะครับซึ่งลูกพี่เนี่ยพี่บูมเนี่ยพามาเจ้าของร้านทัพทีมทัพทีมสวัสดีฮะ ถามนิดนึงก่อนอื่นเลยกากีนังนี่มันเป็นยังไงมายังไงทัพทีม
กากินังก็
พี่ใหม่
กากินังก็เป็นเอาความหมายก่อนละกันกากินังแปลว่า คนกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็แปลว่าครอบครัวด้วยเหมือนกัน คือทีมทำร้านนี้มาได้ก็ส่วนหนึ่งก็ด้วยครอบครัวแล้วก็ พี่ๆในวงการคราฟต์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาให้ความรู้เราแล้วก็ inspire จนเรามาเปิดเป็นคราฟต์เบียร์บาร์ค่ะ
คอนเซ็ปต์กากีนังเหมาะกับคนแบบไหนยังไงฮะ
คอนเซปต์กากินังเหมาะกับคนที่ มองหาที่ที่เป็นเหมือน safe space ของตัวเองแล้วก็ อยากจะหาสักที่ให้ตัวเองมานั่งแบบ ทดลองคราฟต์เบียร์ลองกินเบียร์ดูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้า เคยกินเบียร์มาอยู่แล้วก็อยากให้เป็นที่ที่ รู้สึกสบายที่จะมาแบบไม่ต้องเกร็งไม่ต้องแบบ feel เหมือนมาบ้านเพื่อนนะคะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ส่วนลูกพี่เนี่ยอันนี้น่าจะมารอบที่2ที่3แล้วอันนี้ถามเนี่ยวันนี้อะไรอร่อยพี่ต้องถามพี่ก่อน
ใช่มาแล้วอะไร
อาหารอร่อย
อาหารอะไรอร่อย
อาหารอร่อยเกือบทุกอย่างดีกว่า
เกือบทุกอย่างด้วย
ใช่เขา
ใช่ค่ะ
แล้ว
อ๋ออาหารอร่อยกับทุกอย่าง สารตั้งต้นเขาดีครับ
โอเค
สารตั้งต้นเขาดี
โอเค
โอเค
อันนี้ได้พูดงาน
อ่าฮะ
นะครับเอาเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเราจะกินอะไรกันวันนี้ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แน่นอนฮะก็เป็นช่วงของการขี่รถเที่ยวในเมืองสไตล์ urban นะครับก็เดี๋ยวดูซิว่าการขับขี่ในเมืองกับ CB650R จะเป็น feel แบบไหนยังไง เดี๋ยวตอนนี้ไปชมบรรยากาศของกากีนังกันครับ อ้าวตอนนี้ได้เวลาที่ต้องมาเล่ากันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากใช้งานมาเป็นยังไงกันบ้างในรูปแบบของ CB650R นะครับในเมือง คือจริงๆต้องบอกว่าเครื่องยนต์ CC อย่างที่บอกไปก็คือ 649 cc ซึ่งอยู่ใน CB 650R นะครับหลักๆในตระกูล 650 Series เองเนี่ยมีอยู่ 2 โมเดล ตัวนี้จะสูงกว่า CBR ซึ่งเป็นตัวสปอร์ตอยู่เล็กน้อยนะครับที่สำคัญที่สุดหลักๆแล้วกัน คือการขี่ในเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ารถเล็กไปได้ คุณไปได้แน่ ไม่ต้องกังวลเลยถึงแม้ว่าลักษณะ Handle Bar จะดูมีความกว้างเพื่อให้ง่ายต่อการ control แต่ก็ไปได้ทุกช่อง นะครับเวฟไปได้คลิกไปได้ CB 650R ไปได้แน่นอน อันนี้ผมมั่นใจ 1,000,000%หลังจากที่ทดลองวิ่งมา ผมใช้คำว่าเท่าไหร่ สักหลายวันแล้วล่ะเยอะแล้วนะครับก็ใช้คันนี้มาโดยตลอดเลย แล้วก็นอกจากนั้นเองครับด้วยความที่ เป็น 650 แล้วมี 6 เกียร์มันทำให้ หนึ่ง เวลาที่เราขี่ครับเราต้องหมั่น ทำให้เกียร์มีความกระชับแล้วก็สัมพันธ์กับความเร็วคือโดยพื้นฐานครับด้วยความที่ 650 cc 6 เกียร์เวลาขี่ในเมืองนะบางทีมันอาจจะมีช่วงลอยตัวไปเกียร์ 4 เกียร์ 5 หรืออะไรอย่างเงี้ย6เนี่ยมันอาจจะเจอได้แถวอะไร รามอินทราบางช่วง วิภาวดีบางช่วง นอกนั้นเนี่ย6แทบไม่ได้ใช้เลย 1 2 3 4 5 จัดอยู่แต่ถ้า 6 จะเป็นเกียร์แบบ cruising speed นะครับก็คือรอบมันจะต่ำลงแล้วก็มีอาการที่เรียกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ใช้รอบสูงนักนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้จี๊ดตบลง 5 นะครับใช้ 5 ยาวๆแต่ว่าแน่นอนฮะวันนี้เราหลักๆคือเป็นการ urban ride นะครับก็คือขี่ในเมืองเป็นหลักซึ่งมันก็ทำให้เราเองเนี่ยสัมผัสได้ว่าเกียร์ซึ่งเป็นอัตราทดที่ถูกคำนวณมา เหมาะสมต่อการใช้งานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็วคือถ้าหากว่าคุณขี่รถ CC สูงสมมุติว่า CC สูงนะสมมติตัวพันคุณเปิดด้วยความเร็วต่ำๆจากเกียร์3เกียร์4มันไปนะ แต่ถ้าเป็น 650 คุณต้องทดลงหน่อยคุณต้องเอาอัตราทดเกียร์มาช่วยด้วยนะครับมันก็จะมีความผมใช้คำว่าอะไรดีจี๊ดจ๊าดมากขึ้นแล้วก็ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือทันมือมากยิ่งขึ้นอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเองความคล่องตัวในเมืองผมถือว่าคันนี้สูงมากนะฮะแล้วก็ในแง่ของความสะดวกช่องเล็กช่องน้อยไม่ได้มีปัญหาในการติดขัดแล้วก็ถ้าให้เปรียบเทียบกับขี่นอกเมืองกับขี่ในเมืองกับปริมณฑลแบบนี้ผมเชื่อว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในเมืองหรือถ้าเกิดจะต้องออกเดินทาง ถ้าหากว่าคุณสู้ลมไหวด้วยน้ำหนักตัวของคุณอาจจะเยอะหน่อย ผมคิดว่าอาจจะเหนื่อยน้อยลง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนสายตัวบางๆ ต้องขี่เดินทาง ผมแนะนำว่าให้หาชิลเพิ่มสักนิดหนึ่งน่าจะตอบโจทย์ในการใช้งานมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นครับในมุมของรถเดิมๆ ออกจากโรงงานประกอบเสร็จซื้อมาเสร็จ ขี่ในเมืองและปริมณฑลในเส้นทางที่ไม่ไกลมาก ผมถือว่า CB650R คันนี้ตอบโจทย์จริง ๆ และที่สำคัญในสไตล์ Neo Sport Cafe ครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าวงกลม Full LED มาตรวัดที่บอกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วตำแหน่งเกียร์ Trip A Trip B ODO ระยะทางรวมนะครับ เวลาอะไรก็ตามแต่สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันบอกทุกอย่างที่เราต้องรู้และต้องใช้งาน รวมถึงแน่นอนถ้าหากว่าใครมองเห็นก็จะเป็นเรื่องของระบบ Honda Selectable Torque Control ซึ่งก็พอขี่ในเมืองเนาะมันมีจังหวะที่อย่างช่วงที่ขี่ฝนตกเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เราต้องผ่านเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนตะแกรงอย่างเงี้ยตะแกรงที่พื้นมันจะลื่นนะครับพอมันลื่นแล้วเนี่ย เครื่องก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยคือตัดการทำงาน ก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าโอเคอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมีระบบ safety ช่วยเราด้วย ซึ่งเหตุการณ์นั้นผมเจอบนถนน รามอินทราตอนลงสะพานข้ามแยกนะครับ พอกำเบรกปั๊บ มันข้างหน้าติดเนาะล้อหลังมันจะตืดนิดนึงนะครับแล้วพอเดินคันเร่งมันก็จะเริ่มออกอาการรถก็ตัดกำลังทำให้เราเนี่ยกลับมาอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงแน่นอนนะวันนี้เราขับเนี่ยเราก็ต้องมีรถตามถ่ายคอยดูแลเราในเรื่องของความเรียบร้อย เวลาที่กำเบรกข้างหน้าปั๊บไฟเลี้ยวไฟเบรกทั้งหมดจะกระพริบแบบปุ๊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 บเขาเรียกว่า ESS หรือว่า Emergency Stop Signal ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งระบบแหละ ที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้กับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ของคุณให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณต้องหามอเตอร์ไซค์ที่จะไว้ขี่ในเมือง ออกเดินทางนอกเมืองไม่ไกล ในมุมของ Standard CB650R ตอบโจทย์ เพราะในแง่การเดินทางไกลครับ ผมเชื่อว่าในพิกัดความจุ CC 649 แบบนี้ 6 เกียร์ ความเร็วเนี่ยผมว่า อย่าไปบอกใครนะ 107 108 มีสบายๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเค อัตราการบริโภคสมเหตุสมผล ผมเชื่อว่ามันน่าจะตอบโจทย์อย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ย ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้ว จนไปทำงานที่NBT จนมา hang out กับพี่ชาย จนตอนนี้มาขี่วนชมกรุงเทพในวันที่แหมอากาศดีที่สุดในรอบ 2 สัปดาห์ ถือว่ามีความสุขมาก ๆ ยังไงฝากไว้แล้วกันครับ นี่คือ CB650R สำหรับวันนี้ Motor in Trend แล้วก็ในส่วนของคันนี้ฮะ 650 Series ลาคุณผู้ชมแล้วครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ